รถชนทำไงดีอ่ะ
โอ้โหเรียกประกันสิ
ฮัลโหลพี่ หนูรถชนมาด่วนๆเลยนะ
ถึงแล้ว เป็นรอยใช่ไหมทาย
ซ่อมไหนอ่ะ
นี่เลย Mazda Auto Gallery Body Paint โอ้สวัสดีครับเซ็นเลย เราเช็คหมด
เอ้าเราจะกลับยังไงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับที่นี่เรามีบริการรถใช้ระหว่างซ่อมนะเอาไปเลย
อ๋อ โห ดีจัง
ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีมาตรฐาน Mazda Auto Gallery Body Paint เครื่องมือที่นี่ทันสมัย ห้องอบสีไร้ฝุ่น นี่พ่นเข้าไปเลย อบสีผ่านแสงอัลตราไวโอเลตห้องตรวจสอบ QC โดยเจ้าหน้าที่ชำนาญการ รับประกันคุณภาพงานสี 1 ปีเต็ม
Yes ซ่อมดี ซ่อมไว ต้องที่ มาสด้า ออโต้ แกลเลอรี่ บอดี้ เพ้นท์